เดินหนอนเราต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเราส่งไม่ทันนี่ปลาระแวงนะ นี่ไง นี่ไงที่โคนจริงด้วยอือที่โคนจริงด้วยลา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  เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ อืมอะไรขยับตรงนู้นเอง โอเคครับมาต่อกันด้วย คันเฟนวิกนะครับ ก็ เอาแบบ ตกหน้างานจริงแล้วก็ พูดถึงคันตัวนี้กันนะครับ คันตัวนี้ในความยาวหกฟุตนะครับผม เวทหกขีดสิบสองนะ เป็นเฟนวิก เอฟ วี อาร์ นะครับผมรหัส หกศูนย์ ซี เอ็ม เอ็ม แอล เจ นะครับ เหยื่อ สามทับสิบหก ออนถึงหนึ่งทับสอง ออนนะครับ ก็ประมาณ สามจุดห้า กรัมถึง สิบสี่ กรัมประมาณนี้นะครับ เวทมาตรฐานนะ เป็นคันที่เหมาะกับเหยื่อเล็กๆนะครับผม แล้วก็ลุยกับหมายรกๆนะผมว่าตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับสำหรับ สาย สตรีทปลาคลองนะครับ เซนคันก็ถือว่า เร็วนะเซนคัน สถานมือดีนะเวลาปลามันงับเหยื่อนะครับ งานเดินหนอนนี่แจ่มๆนะงาน อ่าพวกกระดี่ตัวเล็กนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับ สายปลาคลองเลยแหละ แต่สายแห้วอย่างผมไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่านะ เงียบซะเหลือเกิน ปลาอะไรว่าไล่งามลูกปลาเมื่อกี้นะ อันนี้ทำเลดีมากนะครับแต่ว่า มันค่อนข้างเงียบแน่เนี่ยการทอยเหยื่ออะไรก็ง่ายๆนะครับเวลา ลุยหมายรกๆนะผมว่า เพลินดีนะครับสำหรับ เฟนวิกตัวนี้นะ ประกอบกับรอกตีเหยื่อเบานะครับ spool ตื้นนะผมว่า ฟินเวอร์นะครับถ้าหมายแบบมีตัวเยอะเนี่ยโอ้โห ไม่มีตัวกัดเลยนะ <laughs> ของแท้จริงๆครับ ไม่รู้จะส่งเหยื่อไปตรงไหนแล้วเนี่ย เนี่ยนะครับการ ทอยเหยื่อสบายๆนะการ rolling พวกนี้เล่นท่ายากนะครับ สติดประคอง สัมผัสเสน่ห์งาน street ได้เต็มที่เลยนะครับแบบนี้นะครับ ตามจริงเหยื่อมันหล่นปุ๊บนี่ถ้ามีตัวนี่ ตอนนี้ผมเอาตะกั่วประมาณสัก หนึ่งจุดแปด กรัมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมสั่งจากจีนน่าตะกั่วเล็กนี้นะครับ เป็นทรงเจริกนะครับ ดีดเหยื่อดีนะเหยื่อเล็กนะครับสบายๆ rolling ก็ได้นะเวลาเนี่ย sense action คันก็งอประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเอารูป ช่วงเนี่ยโอ้ดีดีนะครับ เดี๋ยวเล่นท่า เล่นท่าใครชอบเล่นท่ายากคันตัวนี้ในตอบโจทย์นะครับ นะ ขอปลาสักตัวมาประกอบ ประดับคลิปหน่อยก็ไม่ได้นะแหม หายากซะจริงๆนะครับผม นี่ ถ้าสมัยข้อนี้ เหยื่อร่วงปุ๊บนี่ ตุ๊บเลยนะ ผมก็จนปัญญานะหมาย น้ำลดกำลังสวยนะ ไม่รู้จะไปตรงไหนเหมือนกัน เนี่ยแถวนี้น่ามีตัวมากนะ เคาะดีนะครับ คันปลายเด้งดีนะครับ ไม่ถือว่ายั่วมากนะ แต่ว่า เวลาปลามันงับเหยื่อมัน มันไม่เด้งจนปลาระแวงนะ ผมว่า ตัวนี้มันช่วยซับแรงได้ดีนะครับ ปลายมันยวบช่วยนะ เวลาเราเดินหนอนนี่นะครับ เมื่อวานมันกัดผมใต้นี้นะครับ ไม่รู้ กินบ้านก็ได้ เมียก็ชวนไปกินหมูกระทะนะครับ ตกปลาก่อน เดินหนอนเราต้องใจเย็นนะครับ เตะกลอไวๆปลางับปุ๊บ ถ้าเราส่งไม่ทันนี่ปลาระแวงนะ ไปไหนแล้ววะ น้ำเมื่อวานสอยไปแล้วมั้ง ไม้หนึ่ง มันยังอยู่ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่ที่โคน นี่ไง นี่ที่โคนจริงด้วยอยู่ที่โคนจริงด้วย ไซส์นี้แหละตัวนี้แหละงับเมื่อวานเสียงดังกรุ๊บนะครับ ไซส์ดีนะนี่ช่อนนะครับ ลาลาลา ลาลาลา เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ โอ้ยไซส์ประมาณทัก อ้วนตับเลยนะตัวนี้ เมื่อวานกัดไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า กัดไม่โดนนะแล้วก็มันก็ไม่กัดนะวันนี้ก็ตีย้ำอีกนะจุดเดิมที่มันกัดนะ มันขยับไปอยู่ตรงโคนเลยนะครับต้องตีถึงโคนนะ ซึ่งผมตีมือเดียวนะกับเหยื่อน้ำหนักประมาณนี้ถือว่าแม่นยำนะครับ เด้งดีนะครับคันตัวนี้ส่งในเหยื่อได้แม่นนะครับ นี่โมหน่อย โอเค มันพอมันไม่ได้เอาถุงมาเนี่ย กัดนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้ จำมั่มจริงๆนะน้องเอ๋ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่า ไปหนักแล้วเรา เราจะถ่ายรูปก่อน เอ๊ะ ถือว่า ประดับคลิปไปสักหนึ่งคลิปแล้วกัน กับปลาตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เน้นทำคลิปสั้นนะปกติ ก็ทำคลิปยาวๆไม่ค่อยมีเวลาตัดนะ เดี๋ยวเองโชคดีนะวันนี้ถุงอยู่กับอีกคันหนึ่งนะครับ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ